สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา test เหยื่อกันนะครับผม มาตกกระสูบนะครับ test เหยื่อจีนกันนะครับ สีก็มีตามนี้นะครับ เคลือบเงามาด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะโดนหรือเปล่า อันนี้เป็นตัวโชว์นะครับ ส่วนตัวที่ผมใช้ ผมเลือกมาสามตัวนะครับ เลือกมาสามตัว สามสีนี้นะครับอุ้ยร่วง เลือกมาสามสีนี้นะครับ สีที่ผมชอบนะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาดูกัน จะโดนหรือเปล่า ส่วนกล่องนี้ไม่เอาไปนะครับ ใช้แค่สามสีพอ ไปครับไปดูกัน แกะซองเลยนะครับ แกะซองใช้เลย ตัวละห้าสิบบาทนะครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาท ทั่วประเทศนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม เดี๋ยวเอาเหยื่อใส่เบ็ดก่อนแล้วค่อยเดินลงไปนะครับ โอเคครับผม สีนี้นะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ไป เดี๋ยวไปดูกัน ลืมหมวกครับลืมหมวก สี่โมงเย็นนะครับ แต่ว่าแดดยังร้อนอยู่ ตะข่ายเต็มเลยนะครับ สงสัยจะตีลำบากนะครับผมแบบนี้ ไม่รู้ว่าตะข่ายหรือเบ็ดลาวนะครับ เต็มเลย ต้องเดินข้ามน้ำไปตีฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนข้ามไปได้หรือเปล่า ลองตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ เกาะบัว action ดีนะครับ เดี๋ยวให้ดู action ตรงนี้น้ำใสดี ครับผม action นะครับ อันนี้ผมไม่ต้องดัดห่วงอะไรเลยนะครับ เอาเศษหญ้าออกก่อน ติดเศษหญ้านะครับ แอคไม่ออก ครับผมเดี๋ยวดู action กันครับ นี่ครับ แอคดีนะครับ ตัวละห้าสิบบาท ซื้อไปนี่ก็คุ้มนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูแบบช้าๆกันบ้าง
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
ครับ ช้าๆก็ตามที่เห็นในคลิปนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราลองไปตกจริงกันดู โอ้ยน่าเบื่อจังเลยเบ็ดลาวต้องได้เดินข้ามไปนะเนี่ย action ใช้ได้เลยนะครับ แอคดี แต่ว่า ป่าอยู่ใส ตกตรงไหนดีแล้วเราไป สงสัยต้องได้ข้ามแล้วแหละครับ สงสัยต้องได้ข้ามน้ำแล้ว ขางเกงขึ้นก่อน เอาขึ้นแต่ก็ไม่รอดนะครับ เอาขึ้นให้มันเหนือโคลนขึ้นมาหน่อย แต่ว่าก็น่าจะเปียกเหมือนเดิมนะครับ ไป ลุย ลุยครับลุย ลุยอย่างเดียว ใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ น้ำถึงเอวเลยนะเนี่ย จะลงหรือไม่ลงดี น้ำถึงเอวเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาเนี่ย ข้ามไปดีไหมวะ น้ำมันขึ้นนะครับ นี่ โอ้ ไม่ได้ครับ ขนาดขอบขอบนี่ก็ เอวแล้ว ตรงกลางนั้นหน้าอกแน่ ครับไปไม่ได้ไปไม่ได้ ถอยทับถอยทับ เดินตีริมฝั่งก็ได้ครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีดู เอา เอาทองทองแล้วกันนะ เหลืองเหลืองทองทองนะครับตัวนี้ ลองดู โอ้ จะมีตัวหรือเปล่า อ่ะลองสีนี้ดูครับ สวยเหมือนกัน ครับผม เหลืองเหลืองทองทองนะครับมีขีดสีส้มตรงกลางกลาง แจ่มอยู่นะ มาลองดูกัน action จะเป็นยังไง บล็อกเดียวกันน่าจะ act เหมือนเหมือนกันนะครับ มา เผื่อสีทองจะโดน แอคดีนะครับ สั่น สั่นดีมากสั่นในมือเลย งานกอก็ไม่มีปัญหาครับไม่แถอะไร ตรงดีครับ ไม่น่าจะมีตัวครับผม ครับผม ก็ไม่น่าจะมีตัวนะครับ แล้วก็มา test เหยื่อกันนะครับ ว่า action มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ต้นคลิปก็ act ดีนะครับ action ดี action ดี แต่ไม่มีปลากัดนะครับ เพราะหมายนี้มันไม่ค่อยมีตัวนะครับ นานๆจะมีตัวที มันก็ตียากด้วยนะครับ เพราะว่าคนใส่เอ่อวางข่ายเต็มเลยนะครับ ตะข่ายเต็มเลย ไม่รู้จะตีตรงไหนครับ มันก็ตียากลำบาก จะเดินข้ามฝั่งไปก็ไม่ได้นะครับ น้ำลึก กลัวโทรศัพท์เปียก กล้องพัง เดี๋ยวไม่คุ้มครับผม ก็เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ขอบคุณน้าๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่ใจดีก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า น่าจะมีคลิปเด็ดๆมาให้ดูครับ สวัสดีครับ